โซลันเก้
คุณต้องถาม
เอออย่างงี้
อุ้ย
โซลันเก้แดงดำอ่ะ
มาทิเตล
แดงดำมะเขือเทศอะไรล่ะ
ใช่ปะวะ อ๋อก็
ทีมเก่า
อ๋อ
สเปอร์เอออันนั้นมันปีที่แล้วใช่ไหม
โอ้โหมัน
ไปจำตอนอยู่บอลวัดอะ
แบบ ข่มกูสักมิดเลยโอ้โหจำลึกเลยอ่ะ
แม่งลึกอะ
พี่แอลดูบอลจริงจัง กี่ปีแล้วครับ สองสามประมาณเนี้ย
ตั้งแต่ทำช่องอ่ะกี่ปีแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ปีแล้ว
ไม่ตั้งแต่เล่นแฟนตาซีอ่ะ
ทำช่องปีแรกก็ไม่ดู เออ
อืม
สถานการณ์บังคับ
อืมเหมือนรู้ตัวผู้เล่นมากขึ้น
เดี๋ยวผม test เลยว่าแอลดูบอลมาแล้วกี่ปี
ไม่รู้ละ
ไลซิกอยู่ลีกอะไรครับ
โหบอลลีกอื่นไม่ได้ดูเลย
เขาดูเขาเล่นแต่แฟนตาซีพรีเมียร์
คุณถามตัวพี่เมียถามตัวพี่เมียพี่เมีย
เอาพรีเมียร์นะเอาขำๆเลยนะเอาคิดว่ามันดังๆเลยนะปาเกต้า
เออ
ไอ้นี่มิลานหรือเวนแฮมวะ
เอาแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
จำหน้ามันได้อ่ะ
ติ๊ก ตอกเป็นเพื่อนอาคูดูดอ่ะ
มันแอส มันชอบ assist ให้ใคร
เอออะ
เป็นเพื่อนอาคูดูด
เวนแฮม
นี่
ดีโอเค
ไม่เอาจำสีชุดได้แต่เอาแบบชอบสลับกัน
โอเคโอเคโอนาน่าโอนาน่า
ไม่ใช่โอนาแมนยูนะ
โอนาน่าไหนมันเยอะ
โอ้หน้าไหน
โอนาน่ากองกลาง
โอนาน่ากองกลาง
เดี๋ยวกันนะ
มาดูโอนาน่า
ชุดสีน้ำเงินใช่ปะ
โอ้แค่ชุดก็ผิดละบายให้ชุดไม่ใช่ละ
เออเขาผิวสีอะจำได้อยู่
ผิวสีมาถูกแล้วมาถูกแล้ว
ไม่นึกไม่ออกอะ
ยากอยู่อันนี้เนี่ยถือว่ายาก
คือแบบ ไม่ค่อยได้เทรดตัวด้วยไงช่วงเนี้ย
ตัวที่เขาไม่เทรดเพราะมันยืนตัวรับ
พอแอลไม่ได้เทรดไม่ได้เทรดตัว
เอาตัวลุกดิที่คนเทรดหน่อย
เฉลยด้วยดิเฉลยด้วย
แอสตันวิลล่า
อืม อย่ายากสิ
ไม่ยากไม่ยากเลียมดีแลบ
อ่า
กองหน้า
ดีแหละอิสวิต
เน่
ของหายากพวกนี้จำได้นะ กองหน้ามันของ
เดี๋ยวว่าอันนี้ไม่ยาก
กองหน้า
หายาก
ไม่ยากไม่ยาก
กองหน้า มันมีไม่ค่อยกี่คนไง
วานเดเวน กองหลัง อยู่ในลอนดอน
เดี๋ยวก่อนนะสเปอร์ปะ
ไอ้ อันนี้มึงเดานี่หว่าเดามันเนี่ย
ไม่ได้เด
มึงบอกอยู่
แต่เราถูกแต่
า
ลอนดอน
เราถูกแต่เราถูก
โอเคคุณย่า
โอ้โห
โอ้ตัวนี้ไม่รู้นี่เกินละ
วูฟไง
นี่ มินเตมินเต คุณไหมคุณไหม
นูนถืออยู่นูนถืออยู่
มินเต
ไอชุดลายลายเดี๋ยวก่อน
ยาคูบ้า
มินเต
ไอที่มัน
คนเกาหลีนะ
เนี่ยไบตัน
นี่
เอ้ย มันร้ายเว้ยเดี๋ยวจะเอาให้มันตอบไม่ได้เว้ยมาเตต้า
อร่อย
มาเตต้า
มาแต่ตั้ง
กองหน้าตัวดัง
ชุดมันเป็นดำแดงอ่ะ
ผิดละ
ผิดละมาเตต้าของหมู่อ่ะนึกดีมาเตต้าของหมู่
เฮ้ย
นึกดีๆนึกดีๆเพิ่งปิดหูข้างนึงอยู่ดูแวบ
คริสตัลพาเลซ
เออถูกต้อง
ต่อด้วยแดนเบิร์น
แดนเบิร์น
ไบตัน
ไม่ใช่
ไอ้ยไม่เหมือนกัน
แต่เคยอยู่ไบรตันแดนเบิร์นเคยอยู่ไบรตัน
ๆเออ อยู่ไบรตันก่อนย้าย
แม่รู้ถึงอดีตเลยเหรอรู้ถึงอดีตเลยเหรอ
ย้ายไปไหนย้ายไปไหน
นิว
นี่
ชุดมันลำบาก
อัดดามาตาวเล่
ย้ายหลายทีมแล้วนะใส่
เคย
กล้าม
เคย
ตาเลย
ใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆเคย
เดี๋ยวก่อนเคยอยู่บูฟ
กูว่ามันจำหน้าได้แหละรู้ว่าอยู่ไหน
เอ อเอาไปเว้ย
ไม่มันเคยอยู่บูฟ
ตอนนี้อยู่ไหน
ช่วงนี้มันไม่ค่อยได้ลง
เอ้ยถูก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 
มันชุดสีขาวๆมันอยู่กับ เด็กนอนอะอะไรนะชื่ออะไรนะ
อ่าทีมลอนดอน
กระเพชรอะเอออะไรวะ
เออเอาละใกล้ละใกล้ละ
ทีมลอนดอนทีมลอนดอน
อันนั้นชื่อทีมไม่ออก
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเออเอาเว้ย
มีคนสนุกกว่าดูบอลอีก
ไม่สุดๆละ
เออใบ้ละใบ้ละ
ฟูแลม
เออ
เอ้ยเอลวานิวสัน กองหน้า
ยากอยู่นะเพราะมันไม่ค่อยลงฤดูกาลเนี้ยไม่ใช่
อาร์เซนอลเหรอ
เอลวานิวสัน
อาร์เซนอลไม่มีกองหน้า
เออวะ แล้วเคยอยู่อาร์เซนอลปะ
มี เอลเฉย
ไม่เคย
ฮะ
ทำไมชื่อมันคล้ายๆเนี่ยคนที่เคย
แดงดำ เสื้อแดงดำเอ้
บอลมาร์เหรอ
บอลมัดบอลมัดถูกแล้ว
ยโอ้โห ลายเว้ย จอห์นแม็กกิน
นี่
อันนี้น่าจะ
วิลล่า
นี
เอ้ยมันลายเว้ยเอาต้องเอาลึกกว่านี้แล้วต้องเอาลึกกว่านี้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
่
ถ้าเคยได้เทรดอะถ้าเคยได้อะไรอะก็พอจำได้อยู่
คอนซ่า
เขาโอ้โหง่าย
ไม่ง่ายหรอก
ลิเวอร์พูล
เอ้ย
อ๋อไอ้เหี้ยควอนซ่าไม่ใช่คอนซ่าฮะ
เออ ไม่ใช่คอนซ่าไม่ใช่เฮียซ่า
ไอ้เหี้ยมันมีคอนซ่าวิลล่า
คอนซ่าวิลล่ากองหลัง
อาจจะมาตอบของลิเวอร์พูลนะ
อันนี้ควอนซ่า
คอน
ควอน
เออ
ซ่า
ซ่าแต่ก็เป็นนึกถึงลิเวอร์พูลนะควอนซ่า
เออ
อ่ะ
ถ้าวิลล่าจะคอนซ่า
อืม
ฮะ
บูโน่กีมาเลส
นิว
นี่เฮ้ยมีคนถามมาโอไลน์หน้าเอา
โอ้โห้
โอ ยอันนี้ยาก
เอา ไอ้หน้าชุดแดงแดง
เอ
ใส่ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวก่อน
อทำยังไงดีเด็กบอดเด็กบอด
เออมันตัวใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวก่อน
เออเด็กบอดเด็กบอดกางเกงแม่งถึงเข่าอ่ะ
นึกนะ ตอนนี้กำลังเจ็บอยู่
Yes sir Yes sir เล่นตำแหน่งแบ็คขวา
โอ้ ยถือว่าจำได้ดี
ไอสัตว์แม่งวิเคราะห์ดีนะถ้าแม่งตอบแมนยูนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะนึกชื่อทีมมันไม่ออกอ่ะไอ้ Nottingham Forest
นี
ไอ้
่ โคลินโก้อ่ะมีโคลินโก้
นี่ก็ทีมนี้ไง
นี่เอเวอร์ตัน
บาซ่าโดน
คูเซนอฟ
โคสนอฟ
อันนี้จำได้อันนี้มันติดตา
ทีมนี้ไง แมนซิตี้โอ้
ง่ายง่ายเกินง่ายเกิน
เอออันนี้ง่ายเหรอโอ้ดูถูกเหรอ
ง่ายเกินง่ายเกิน
ง่าย
ถ้าคู่ใหญ่ๆอ่ะแอลจะ
แป๊บนึง
มันคุยกันอยู่
ดูบ้าง
ทีมใหญ่ไม่ต้องเลยทีมใหญ่จำได้
แอลจะดูบ้างดูบ้าง
มันได้คุยกัน
จิมมี่วาร์ดี้
กองหน้า
เออ
ของเลสเตอร์
เอ้ย
วอลฟาสวอลฟาส
ทีมนี้ปะล่ะเอเวอร์ตันเอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันน้ำเงินเหมือนกัน
เลสเตอร์เลสเตอร์
เลสเตอร์เลสเตอร์
เลสเตอร์
ทอมฮิลตัน
ก็โกแมนยูไง
เอาแล้วเอ้ย ไร้กาดอ่ะ
มือสาม
ดี เออนึกว่าจะหลงลือ
โอ้มีคนถามกิฟไว้
อ้าวกิฟไว้เอาตอบ
กิฟไว้
เอาแล้วเสื้อสีอะไรก่อน
นอตติงแฮมฟอเรส
เออ
ไม่ถืออยู่ <laughs> วิคาริโอก็โกสเปอร์ปะโอ
ลิใช่เฮ้ยมันรู้กันหมดแล้วเว้ยนี่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะดามกาดอาเนี่ย
โอ้ดำกาดนี่ชื่อรู้จัก
ดัมสการ์ด บอลมัด
ผิด
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสีแดงอะ
แดงอ่ะถูก
แดงถูกแล้ว
เบนฟอร์ด
เออ
เคยถือรอบนึงอยู่
อาเซนซิโอ
เซนซิโอวิลล่า
ตอบไหม เอ้ย มาเล่น
มาเล่นก็วิลล่า
นี่ แปตตี้แคท
แคทก็วิลล่า
นี่ยังไม่หนีจากวิลล่าครับ ลุยส์ดัง
ดังเหรอตอนนี้ดังมันอยู่ไหนไบรตัน
เฮ้ย
เมื่อกี้แหละดังกับเบิร์นอะ
หลายหลายโทมัสปาเต
อาร์เซนอลไง
ดู
เอ้ย
ทีมใหญ่ไม่ต้องถามตอนแรกเขางงนะเว้ยแบบผู้ชายมันจำนักบอลได้ไงวะว่าแบบไอ้คนนี้ชื่ออะไรอยู่ทีมไหนเนี่ยมันก็เริ่มจำได้แล้วเนี่ย
เนี่ยอันนี้เทส
พอดูไปเรื่อยมันเริ่มจำได้แล้วคือมันธรรมดาหมายถึงคนอ่ะพอดูอ่ะ
ฟูคุ
ฟูคุกเมทแฮม
นี่ มันหลายเว้ยเดี๋ยว แรมเดล
โอ้โหง่าย
โอ้โห
ตำแหน่งก่อนนะตำแหน่งก่อน
โก
นี่
เตา
เฮ้ยใช้ได้แล้วถือว่าผ่านเกณฑ์
ถือว่าผ่านแล้ว
พอละ
อายุเยอะขึ้นอันนี้ข้อหนึ่งนะ มันก็ไม่ได้แบบจำเก่งแล้วอะ
ซอนเฮืองมิน
สเปอร์
อย่าเร่งดิอย่าเร่งดิเอา
ต้องกวนส้นตีนไว้ก่อนเอาแบบกดดันทุกอย่าง
แอร์นะ
ซอนหนึ่งมีตัวดังไม่ต้องถามหรอกมันง่ายเกินเนี่ย
แอร์ต้อง
โซลันเก้
ทำ
ไม่ต้องถาม
เอออย่างงี้
อุ้ย
โซลันเก้แดงดำอะ
มาทิปเตล
แดงดำมะเขือเทศอะไรล่ะ
เจโตอาคืออ๋อ
ทีมเก่า
ก็ส
อ๋อ
ทีมเก่า
เปอร์เอออันนั้นมันปีที่แล้วใช่ไหม
ไปจำ
โอ้โหมัน
ไปจำตอนอยู่บอลวัดอะ
แบบ ข่มกูสักนิดเลยโอ้โหจำลึกเลยอ่ะเย็ด
แม่งลึกอะ
ปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเทรดอยู่
เข้
เออปีนี้ไม่ได้ยุ่งเลยไงปีนี้มันยังไม่อยู่สเปอร์
เข้าใจยังหน่อยผู้ชายจำได้
<laughs>